สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู เอื้องมัจฉานุอีกรอบครับ สีขาวปากเหลืองครับผม เริ่มจะบานแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชม เห็นมันสวยดีครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ลงไปแล้วครับ เอื้องมัจฉานุแต่ว่ามันอีกกระถางหนึ่งครับ แต่ว่าก็อยากจะให้ ท่านที่ติดตาม ได้ดูอีกรอบครับผม ยังไม่บานก็มีครับ ตูมๆ สวยครับสวย <coughs> ขออภัยครับวันนี้แหบๆครับ เสียง เนี่ยครับ ส่วนการให้ปุ๋ยก็เป็น ออสโมโคสครับ แล้วก็ ปุ๋ยน้ำครับ ให้ทางใบปุ๋ยเกล็ดครับ ผสมกับน้ำ ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ บำรุงเขาดีๆเขาก็ออกดอกมาให้เราเห็นครับ ส่วนน้ำผมก็ลดก่อน7 โมง ลดวันละครั้งครับผม กลางคืนห้ามลดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเชื้อราครับ โอเคครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ อาจจะมีคลื่นแทรกมานิดนึงนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ โชคดีมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ บ๊ายบาย